ซีทุกทุกท่านครับผม อ่าสวัสดี ทุกท่านครับ เอาหลังจากแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาออกไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะบน ห้าหกสามล่างสามสองพี่น้อง เนาะ กะหนึ่งในนั้น กะของปูธุดงค์ริมโขงพี่น้องเนาะให้มาตั้งแต่ตอนงวดก็คือหกสามเก้าสาม ตรงๆเลย ตรงๆเลยครับผมหกสามเก้าสาม อ่าแล้วก็โค้งสุดท้ายพี่น้อง ปูให้หกห้ากับหกสามครับ ถ้าจับสามตัวก็จะได้หกห้าสามพี่น้อง อ่าถือว่าสุดยอดมากครับนี่พี่น้อง อ่านี่โค้งสุดท้ายหกห้าหกสาม อ่าตองวดหกสาม ตรงๆเลย เนาะ สำหรับปูธุดงค์ริมโขง เอางวดนี้มาแล้วพี่น้องเนาะอ่าเป็นตั้งใดเฝ้าได้ยินได้ฟังเฝ้าไปหาอ่า ลอตเตอรี่ไว้เลยพี่น้องเนาะ อย่าพลาดกับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ไผมีโชคมีหมานกับปูเนาะกับติดต่อทีมงานเข้ามาได้เพื่ออยากร่วมทำบุญกับปูด้วยพี่น้องเด้อเอารอติดตามไปครับผมน้องงวดวันที่ หนึ่ง เมษาจะเป็นตัวใดครับ
ว่า
โอ้
เนี่ย
หมานบ่ปูหมานบ่
บ่มาแล้วบ่ได้ซื้อเนาะคือต่อใส่เงินน้ำเจ้าเลย
โอ้ ยเอาพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยปูคือต่อน้ำมาสั่นเด้อ
<laughs>
บ่มันเขาสามตัวบ่ปู
เขาลอตเตอรี่อันถึงจะลอตเตอรี่แม่เลขใจดินบ่กล้าซื้อเขาเป็นพระบ่เลย
โอ้ เห็นปูส่งมาให้คือคือหกสามนะปูเนาะ
อ๋อ
หกสามตรงๆพร้อมให้มาต่องวดกับหกสามเก้าสาม
ไอ้บ้านนี้เขาเจ้าก็ถือหลายอยู่เด้ถือคนละสองร้อยสามร้อยเงินเข้าบ้านนี่หลายแสนอยู่
โอ้เงินเข้าบ้านหลายแสนเลย
แต่ว่าเห็นมาถวายสองร้อยของเจ้า
<laughs> เอาโค้งสุดท้ายปู ปูให้ฟันมาหกสามกับหกห้า
อืมอืม
คันมันจับใส่กันก็คือห้าหกสามทันทีเลย
แม่น
สามตัวแตกเลยดิปู
สามตัวนั่นแหละใบลอตเตอรี่ข่อยโว้ย
กองไอ้เนี่ย
สามหกหกสาม
ห้าหกสามเป็นกองไอ้เนี่ย
เอออันเนี้ย
เออ แต่ว่าตั้งที่ไปขึ้นเงินใส่มันมาปู
เออ
โอ้หกสามพี่น้องให้ต้องวดเลยหกสามเก้าสาม
เอฟซีก็สิบ่แม่นได้อยู่บ่
เนาะ
เอฟ ซี
เอฟ ซี ส่งหมานบ่เนาะปูเอ้ย เนาะ
มีโยมพุ่น อันเราเคยซื้อหลายมันต้องให้จะต้องงวดพุ่นเด้ให้เราไป
อ่า แม่นครับปูให้ต้องวดพุ่นละ
บัตร เออบัตรมื้อวานนี่ว่า เขาปิดบ่ได้ซื้อเพิ่นน่ะโอ้ยข่อยหมดกำลังใจนางเอาเลขเลย
โอ้พี่น้องเอ้ย
แล้ววันนี้โยมมันชลบุรีก็ว่าซื้อเจ็ดลางพะนะ
เออ
ข่อยให้ที่ต้องงวดเนาะ
แมน
อันอยู่เทิงศาลานี่อยู่เทิงศาลาวันพระข้อยก็ยังบอกเลยแหละว่า
อ่า
อันขี้ดินทรายเต็มหูข่อยแม่นบ่
อ่า
ขี้ดินทรายเต็มหูข่อยนี่ข่อยตี หกสามหกสี่ข่อยตี
ครับผม
ที่มือต้องหมดเลยโยมก็ไปซื้อ
อ๋อ
ว่าซื้อคนละห้าหกพันบัตรว่าถือว่าถึกสองร้อยวะนะ
เออ เอามันธรรมดาปูเพิ่นพอท่านในวิทย์นี่วิทย์ศิลป์ตี้
เพิ่นซื้อ เออเพิ่นนี่ซื้อบ่เพิ่นนี่ซื้อเลขดังไม่ได้ใส่ในหมู่เพิ่นนี่ซื้อ
เอาก็ซื้อถือขั้นตัวปู
เออ
หกสามกอกตรงๆมานั่นไหม
เออแม่น
แม่นบ่ล่ะ
เออ
นอกจากเจ้าจะไปซื้อล่าง
ฮอด ฮอดพระพุ่นแล้วโทรมาเอาน้ำเนาะ
โอ้บ่ว่าตาพระตาซี่ติปู
โอ้ยโทรบัดเพิ่นเพิ่นเอาไปปล่อยเพิ่นได้หลายได้เงินใส่
โอ
คอยละนั่งโซลอย
้ <laughs> เอาผู้ใดมีโชคมีหมานติดต่อที่ม่านเข้ามาพี่น้องเนาะเพื่อได้ค่าอ่า อ่าน้ำซ่ากาแฟเนาะปูเนาะ
อ่า
เอาพระธุดงค์ริมโขงพี่น้องเข้าอีกแล้วหก ห้าเนาะแล้วก็หกสามฟันไปหาหกสาม หกสามตรงๆพร้อม
อืม
อ่า ก็เลยถือโอกาส ตามต่อให้ปู ต่องวดเลยเลยนี่ปู
เดี๋ยวต้องงวดเดียวนี่
ครับผม
โอ้ยมันคือจังบ่ทันได้แจ้งได้ชัดเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวสิสายบุญมันจะว่า เอาว่าท่านดังก้อนมันจะว่าดิ
เอาแต่ปัญหาไปก่อนเป็นอย่างไร
โอ้ยปัญหาจังไดปูจะว่าปัญหานั้นมันบ่ปองปานนั้นเด้
ที่
อืม
เอาแล้วจังหวัดนั้นยังเอาอีกเนาะ
เออครับผมเดี๋ยวปูนั่นจัน
เอาเอาหางเดียวไปก่อน
อืมเป็นไงปูเพิ่นมาเข้าฝันบ่
เขาพันเนี่ย
ที่จังบ่บ่แจ้งบ่เป็นจังไดเนาะ
มันบ่เป็นตัวเลขนี่นะ
ฮะ
มันบ่เป็นตัวเลข
เอาเฮ็ดจังไดซั่น
มันเอากล้องเขามามีแต่ข้าวสารในกล้องเขาไหม
เอา เอา ถือไพ่กองเขามาให้
มันมาสิมาเดี๋ยวเท้ เออ ข้อยก็ตีไว้แล้วตีไว้สามตัว
โอ้ คืออันแม่ตะเคียนบ่ปูไพ่กองเขามาให้นี่
แม่น
เพื่อไผ
อยู่สามแยก
ฮะ
อยู่สามแยกทางพาดทันนี้นั่น
โอ้อยู่สามแยก
เออสามนี่มันมาสิมาอีกอยู่นี่
สามทางสามแพร่งจังสิบ่ปู
เออ
โอ้ อ่าพี่น้อง
เอาเป็นตัวเลยจี
ปูริมโขงครับผม อ่าพี่น้องเนาะ
สามเก้าสอง
ฮะ
สามเก้าสอง
โอ้
เอาหางเดียวรถ
เออ
เดี๋ยวมือหลังจังเอาอีกขั้นมันนี่มีใช่มัน ให้มันขึ้นวันเสาร์ก่อนไหม
เอามันเป็นเลยปู
ขึ้นวันเสาร์มันที่แม่นแต่ว่าต้องงวดก็แม่นหรอกวะ
โอ้ขึ้นวันเสาร์จะแม่นพร้อม
เออ
โอ้
สามเก้าสองหางเดียวละไปก่อน
อืม
แม่นวะ
เอาปูตีเป็นสันติครับ
เออ
คือ
กองเข่าสองกองเลย
เฮ้อมีสองกอง
เออ มันจะปเก้าเก้าเจ็ดอีก มันจะมาดูเจ็ดบทมัดปีก่อน
เออเก้าเก้าเจ็ดถืออยู่พ่อไปนั่นติปู
เออ มันกองสองหน่วยเด้
เอาเขาเจ้าพ่ายกองเขาไว้สองหน่วย
เออแล้วก็จกจกเขาออกมามีแต่ข้าวสาร ก็เลยตีสามเก้าสอง
เอาสิ ที่เบอร์หนึ่งมาให้ติ
อ่า ก็บนหนึ่งคือเป็นข้าวสารท่านนี้
โอ้พ่ายกองเขาเอามีแต่ข้าวสารอยู่ข้างใน
เออ ตัวหมวดว่ามันเห็นแห่ป่าป้าเขาวัดถึงเมื่อปีเลยคนเขาวัดคนก็ว่าโอ้เลขหลวงปู่ที่เขาแล้วเนี่ยพนะ
ครับผม
อืม
อ่ะ
มันก็โตยี่ดีแล้วไปบิณฑบาตบอกคนมัด
โอ้
บนถือหลายอยู่เงินเข้าบ้านนี่หลายอยู่
โอ้เงินเข้าบ้าน ทุกหลังคาเฮียนเลยแมันบ่
อ่า
ขนาดว่าเลขดังเขาเจ้ายังหาซื้อได้อยู่แมันบ่ปู
โอ้ยบอกที่ต้องหมดเนาะเขาจะก็ไปทำคือแล้ว
เออ
บอกบ้านนี่พอบอกปุ๊บเพิ่นซื้อเลยเหรอ
นวลเลยบ่ต้องถามมือสุดท้ายแมันบ่
บ่ต้องถามกัน นำเลยอย่างเดียว
โอ้
ศรัทธาคือความเชื่อเนาะ
อืม
คันมันข่อยอยู่แถวหนองมอซ้อนี่โอ้ยดังขนาดนี้เลยนี่
อ่ะ
นี่ข่อยบ่ได้ไป
อ่าอ่าอ่าลูกศิษย์อยู่ทางนี้แน่นแฟนเต้ปู
ห้าสิบกว่าปีแล้ว
โอ้
แต่ก่อนอยู่แถวภูเก่านี่ว้าย
โอ้
เดี๋ยวนี้มันเฒ่าแล้วตาว่าดีแล้ว
เออเออเผาแล้วไปใส่กันลำบาก
เออเลยไปยังที่ไปฟังเล่าที่จะซักไม่บนเท่า
อ่า เออ
นั่งสมาธิจากได้เลขให้โยมนี่ล่ะ
อืม
เมื่อวานนี่พ่อโยมว่า ชื่อแต่ลางกับว่าผู้หนึ่งว่าบ่ได้ชื่อ
เออ
คนละเมื่อยมัดเลย
ขาอ่อนเลยบ่ปู
เออขั้นเพิ่นถือข้อยก็ดีใจ
เออ ออกมาแล้วพน
นี่กำลังใจนั่งเอาเด้อ
ออกมาแล้วพนเป็นไล่ตังวติปู
เออหลวงพ่อก็ว่าฝันเอา
เออ
คอยเลยเกิดเบี้ยนายเลยเกิดเบี้ยแล้ว
เอา มิฉะนั้นไปกลับบนล่างเนาะปูเนาะ
เออเออ
อ่าอย่ามาว่าซื้อบนซื้อล่างเนาะ อ่าไปกลับบนล่างพี่น้อง
เออ เออ
อ่า
สามเก้าสอง
อ่า
ตัวกันเก้าเก้าเจ็ด
เออตัวนี้ตัวหมานมันบ่ปู
ตัวมันตัวนี้
อ่า
เก้าเจ็ดนี่
อืม
เอาเลยบอกเพิ่น ให้พิจารณาดูเอาไปเสี่ยงดู
อ่า
เออ มันเคย ถือเคยได้มันก็ดีได้ตัว
อ่า
เจ้าที่เจ้าทานเจ้าพัดเจ้าภูมิเพิ่นให้
อ่า อืมเอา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 เนาะก็
โอเคไป
อ่าครับผม
มันมันให้โยมไปเลย
อ่าเดี๋ยวทางช่องที่ทำบุญซอยดอกปูน้ำดอกพ่อได้ค่าอ่าผงชูรสเนาะพ่อได้ค่าหมากค่าผู้
กาแฟ เออ
<laughs> อ่าเดี๋ยวแอดมินจะทักไล่ไปดอกปู
อ๋อโอเคโอเคมันมันโชคโชคอีกเด้อ
อ่าครับ ครับ อ่าอ่าอ่าครับผมครับผมอ่าสาธุสาธุน้ำกัน
อ๋อเจริญพรเจริญพร
อ่าครับผม
โชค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 
อ่า อ่าพี่น้องเนาะอ่าผู้ใดได้โชคได้หมานกะอย่าลืมนะพี่น้องเนาะนี่แหละก็คือปูเพิ่นให้มาพี่น้องเจ้าก็เฝ้าไปหาเอาเด้อพี่น้องเด้ออ่าพ่อได้ตัดให้เนาะแอดมินเขียนให้แค่นี้ครับอ่าสามเก้าสองเด้อพี่น้องเด้อเนาะแล้วก็เก้าเก้าเจ็ดแต่ว่าเก้าเก้าสองแอดมินเผลอเขียนไปเนาะก็เลยลงไว้รถมันก็เก้าสองเก้าเก้าสองมันก็บ่แน่คือกันเนาะเอาสำหรับปูธุดงค์ริมโขงครับอ่าเพื่อได้โชคได้มาน้ำกันเด้อพี่น้องเนาะเอาเป็นกำลังแรงใจครับที่นำทางช่องครับผมเนาะในหาตัวเลขแนวทางให้เนาะใครมีโชคมีหมานก็อย่าลืมพี่น้องเนาะผู้คนให้แนวทางเข้ามาอ่าเฮงๆปังๆทุกท่านครับผมอ่าเนาะสวัสดี